ในชีวิตของคนเราเราทุกคนต่างต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางบ้านเมืองที่ไม่ได้ดังใจ อกหัก สอบตก เรียนไม่จบตกงาน ก็ล้วนทำให้สุขภาพจิตย่ำแย่ได้ทั้งนั้น ซึ่งทำให้ผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ในลักษณะนี้ มีความรู้สึกซึมเศร้า วิตกกังวล เครียด นอนไม่หลับ จนทำให้พวกเขาต่างต้องไปขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาต่างๆ และหากยังคงต้องอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังอย่างยาวนาน ก็จะสามารถทำให้พวกเขาเนี่ยอยากตายได้เลย คนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกว่าการเยียวยาจิตใจ หรือการทำให้คนอื่นรู้สึกดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก บางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับคนเหล่านั้น เพราะเรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ปลอบใจคนไม่เก่ง ผมขอแนะนำ 5 สิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยฮีลใจคนอื่นได้ เพื่อให้เพื่อนๆนำไปใช้กับคนที่กำลังจมอยู่ในความทุกข์ไปดูกันครับ 1. หาคนที่พร้อมจะฟังเรา โดยคนนั้นจะเป็นใครก็ได้ แค่ขอให้เขาไม่ตำหนิ ไม่โต้เถียง ไม่ตัดสินเราจากสิ่งที่เราเล่าให้เขาฟัง และที่สำคัญเขาคนนั้นจะต้องเก็บเรื่องของเราเนี่ยไว้ที่เขาและเราเท่านั้น 2. อย่าอยู่ตามลำพัง อย่างที่เคยได้ยินมาก่อนว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด โดยเฉพาะเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง จิตใจสั่นคลอน ความคิดฟุ้งซ่านก็จะเริ่มทำงาน และแน่นอนครับว่าความคิดติดลบเหล่านั้นจะสามารถนำพาเราไปสู่จุดที่เราเนี่ยฆ่าตัวตายได้ไม่ยากเลยนะครับ ดังนั้นเพื่อป้องกันไปสู่จุดดังกล่าว เราควรจะหาคนที่เราสนิทใจอยู่เป็นเพื่อน 3. คิดถึงคนที่เรารัก การคิดถึงคนที่เรารักเป็นการทำให้จิตใจมีที่ยึดเหนี่ยว เพราะคนที่ฆ่าตัวตายมักคิดว่าในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแบบนี้ ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวฆ่าตัวตายไปซะก็น่าจะจบเรื่องไปแล้ว ไม่ต้องทนเผชิญกับเรื่องเลวร้ายที่ไม่มีทางออก ไม่ต้องเห็นจุดจบแบบนี้ แต่ถ้าหากเราคิดถึงคนที่เรารัก เราจะมีแรงฮึดขึ้นมาอีกเฮือกใหญ่ๆ ว่ายังตายไม่ได้นะ ยังต้องสู้นะ ถ้าเราตายเราก็เหมือนทิ้งคนข้างหลังเนี่ยให้เจอกับสถานการณ์ที่สิ้นหวังนี้ตามลำพัง เราต้องสู้เพื่อวันที่ดีกว่าของเราและคนที่เรารัก 4. ส่งต่อ positive energy ความสุขเป็นโรคติดต่อ ดังนั้นแสงสว่างภายในตัวคุณจะเปล่งประกายออกสู่ภายนอก คนอื่นจะรู้สึกและสัมผัสได้ ใครๆก็ชอบอยู่ใกล้คนที่มองโลกในแง่ดี คิดและพูดแต่สิ่งดีๆ รอยยิ้มที่ส่งให้กันจะสามารถเติมเต็มวันดีๆให้กันได้ 5. มองหาข้อดีจากสถานการณ์สิ้นหวัง ในทุกสถานการณ์เหรียญย่อมมี2ด้านเสมอ และหากว่าเราหาข้อดีในสถานการณ์นั้นไม่ได้เลย ก็ขอให้คิดว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่ และการมีชีวิตอยู่นี่แหละก็จะสามารถนำพาให้เราเนี่ยหลุดออกไปจากสถานการณ์ที่สิ้นหวังได้เหมือนกับคำกล่าวที่ว่าความทุกข์ที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน นั่นคือหากเราสามารถผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายมาได้ อะไรในโลกนี้เราก็จะสามารถฝ่าฟันได้หมด เพราะเรามีภูมิคุ้มกันทางจิตใจมาแล้วนั่นเอง การรักษาสุขภาพจิตในสถานการณ์ที่สิ้นหวังอาจเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องดูแล เพราะหากสุขภาพจิตของเราย่ำแย่แล้ว เราก็จะต้องอยู่ในโลกที่สีหม่นๆไปอีกยาวนาน ดังนั้นก็จงรักตัวเองให้มากๆนะครับ